สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีแก้ไขมือถือข้อมูลเต็ม พื้นที่จัดเก็บไม่เพียงพอสำหรับมือถือ Android ค่ะ ปีใหม่แล้วนะคะฝ้ายเชื่อว่าหลายคนที่ยังไม่เคยเคลียร์พื้นที่เพื่อคืนความจำหรือว่าการใช้งานพื้นที่ใช้งานของมือถือให้กับตนเองเลยนะคะ เครื่องก็เริ่มอืดเริ่มช้า ถึงแม้ว่าเราจะลบประวัติการเข้าชมเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าลบประวัติการเข้าใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ไปแล้วก็ตาม เชื่อว่าหลายคนก็กำลังพยายามที่จะลบวิดีโอ ลบภาพ ลบแอปพลิเคชันที่ไม่ค่อยได้ใช้งานบ่อยๆ ออกไปแล้ว แต่ก็ยังได้พื้นที่กลับมาแค่นิดเดียวเอง หรือว่าแทบจะไม่ได้พื้นที่กลับมาเพิ่มเลยนะคะ วิดีโอนี้ฝ้ายจะแนะนำวิธีลบไฟล์ขยะ หรือว่าข้อมูลที่มันซ้ำกันออกไป จะได้ไม่หนักเครื่องค่ะ แล้วเราก็จะได้พื้นที่ในการใช้งานเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ปัจจุบันมือถือ Android รุ่นใหม่ๆ หรือว่าแทบจะทุกรุ่นแล้วล่ะค่ะ เขาก็จะมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าไฟล์ส่วนตัว มาพร้อมกับเครื่องให้อยู่แล้วนะคะ หรือถ้าหากว่าเครื่องไหนไม่มี ก็ให้ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าตัวจัดการไฟล์มาใช้ภายใต้หลักการเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันไฟล์ส่วนตัวแอปสีส้มนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นก็ให้เลื่อนลงมาค่ะ แล้วเราก็มาดูข้อมูลที่เราจะลบก่อนนะคะ ตรงนี้คือที่จัดเก็บภายในเครื่องนะคะ แต่ว่าคลิปนี้วิดีโอนี้ฝ้ายจะทำให้ดูในเรื่องของ SD card ค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้เคลียร์ SD card มีพื้นที่ใช้งานทั้งหมด 119 กิกะไบต์ แต่ว่าฝ้ายใช้งานไปแล้ว 48.75 เมกะไบต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเคลียร์ออกไปแล้วจะได้พื้นที่กลับมามากน้อยแค่ไหนนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของ Samsung Cloud Drive อันนี้พื้นที่ OneDrive ค่ะ ซึ่งฝ้ายไม่ได้เชื่อมต่อเอาไว้นะคะ เพราะเกรงว่าเดี๋ยวมันจะเก็บไฟล์ซ้ำกันเยอะเกินไป ส่วนนี้คือ Google Drive นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ใช้ไปเกือบจะเต็มแม็กอยู่แล้วนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ที่จัดเก็บกันนะคะ วิเคราะห์ที่จัดเก็บค่ะ ให้เราคลิกที่พื้นที่สีส้มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะได้ดูว่าพื้นที่ที่เราใช้งานไปมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้เขาแจ้งไว้ว่าจัดเก็บภายในใช้ไปแล้ว 74% ค่ะ ใช้ไปแล้วเท่านี้ จากพื้นที่ทั้งหมดเท่านี้ถูกไหมคะ จากนั้นก็เลื่อนไปดูทางขวาอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่ามีอีก 4 หน้าถูกไหมคะ SD card ค่ะ ตรงนี้ใช้ไปน้อยมากๆเลยนะคะ มีพื้นที่อีกเยอะเลย สำหรับ Samsung Cloud เขาก็ให้พื้นที่ใช้ฟรีถึง 5 GB ทีเดียวค่ะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้เลยนะคะ มีเต็มแม็กเหมือนเดิม สุดท้ายเป็น Google Drive ค่ะ ที่ฝ้ายใช้ไปแล้วถึง 79% กันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าใช้ไปเยอะมาก มีทั้งหมด 15 GB ใช้ไปแล้ว 11.87 GB ค่ะ ซึ่งถือว่าเยอะมาก เหลือเพียงแค่ 3 GB เศษๆเท่านั้นเองค่ะ ก็จะเต็มลิมิตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะแนะนำวิธีการเคลียร์ให้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าวิดีโอนี้ฝ้ายขอเคลียร์ใน SD card ก่อนนะคะ ย้อนกลับไปค่ะ คลิกตรงนี้มุมบนซ้ายมือสุดนะคะ ย้อนกลับไปเลย เราจะมาเคลียร์ SD card ของเราตรงนี้ค่ะ ย้อนกลับไปเลยนะคะ คลิกกลับไปนะ มุมบนซ้ายมือนะคะ คลิกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เลื่อนมาที่ SD card ของเราค่ะ คลิกตรงนี้เข้าไป จากนั้นก็ให้เราคลิกที่โฟลเดอร์ Android ค่ะ จะเห็นได้ว่าที่ Data มีทั้งหมด 132 รายการเลยทีเดียวนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปที่ Data ค่ะ ตรงนี้นะ แล้วเราก็คลิกที่โฟลเดอร์อันแรกขึ้นมาแบบนี้ จิ้มแช่เอาไว้นิดนึงนะคะ เขาก็จะขึ้นมาให้ทั้งหมดตรงนี้ค่ะ ติ๊กวงกลมตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายถูกได้เลย คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งเห็นไหมคะ เป็นเครื่องหมายถูกทุกอันแล้วค่ะ ทุกโฟลเดอร์แล้วทั้งหมด 132 โฟลเดอร์นะคะ ที่เราเลือกทั้งหมด 132 รายการนั่นเองค่ะ แล้วก็ให้เราคลิกลบที่มุมล่างขวามือได้เลยค่ะ ที่เครื่องหมายที่เป็นถังขยะนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็คลิกที่คำว่าย้ายไปถังขยะได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เครื่องมืออาจจะบังนิดนึงนะ แล้วเขาก็ทำการเคลียร์ให้เราแล้วเรียบร้อย จากนั้นให้เราคลิกไปที่มุมบนซ้ายมือค่ะ ถอยกลับไปดูนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่ 1 รายการที่เป็นโฟลเดอร์ที่ลบไม่ได้อยู่แล้วค่ะ อันนี้เขาจะเก็บไว้เป็นแฟ้มย่อยของแฟ้มต้นทางนั่นเองค่ะ เขาก็เลยคงไว้นั่นเอง แต่ว่าไม่มีผลอะไรต่อพื้นที่นะคะ ตรงนี้ ให้เราคลิกย้อนกลับไปเช่นเคย ไปดูค่ะว่าที่เราลบไปแล้ว มีพื้นที่มากน้อยแค่ไหน
เมื่อเรากลับมาดูที่วิเคราะห์ที่จัดเก็บนะคะ จะเห็นได้ว่ามีขยะอยู่เพียบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามมาลบที่ถังขยะตรงนี้ด้วยค่ะ ซึ่งขยะจะเยอะมากเลยนะคะ เราก็คลิกเลือกที่ตรงนี้ค่ะ เลือกรายการทั้งหมดเลย จากนั้นก็กดลบไปได้เลยค่ะ ทั้งหมด 352 โฟลเดอร์แบบถาวรหรือไม่ คำตอบคือลบค่ะ กดที่คำว่าลบไปได้เลยนะคะ ตรงนี้จะลบช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับว่าเรามีข้อมูลมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าใครมีเพียงแค่หลัก 10 ก็จะใช้เวลาแป๊บเดียว แต่ว่าถ้าหากเป็นหลักร้อยหลักพันก็อาจจะใช้เวลานานหน่อย จะเห็นได้ว่าถังขยะมีพื้นที่ทั้งหมดถึง 17.43 กิกะไบต์เลยทีเดียวค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าเราลบไปแล้วเราก็จะได้คืนพื้นที่มาอีกจำนวนเยอะเลยทีเดียวค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราลบไฟล์ขยะทิ้งไปหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ เหลือ0แล้วล่ะค่ะ ไม่มีไฟล์แล้วนะคะ เมื่อเราลบขยะทิ้งไปแล้วเรียบร้อย จะได้พื้นที่ในการใช้งานคืนกลับมาอีกเยอะมากๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ตรงนี้จะเป็น 74% ตอนนี้ถูกใช้ไปเพียงแค่ 58% เท่านั้นค่ะ และที่สำคัญเรามาดูที่ถังขยะเห็นไหมคะ ไม่มีแล้ว ไฟล์ซ้ำก็ไม่มีแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูที่ SD card บ้างค่ะ สไลด์ไปด้านขวานะคะ ก็จะเห็นว่า SD card ตอนนี้ใช้ไปแล้ว 0% เท่านั้นเอง เพราะว่าเราได้พื้นที่กลับมาเยอะมากๆ ก่อนที่เราจะทำการลบข้อมูลที่มันซ้ำกันออกไป จะมีถึง 48.75 เมกะไบต์ในตรงนี้นะคะ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 16.75 เมกะไบต์เท่านั้นค่ะ ที่เราใช้งานไปน้อยมากๆเลยนะคะ ก็คืนพื้นที่ว่างในการใช้งานตรงนี้เข้ามาแบบเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเต็มแม็กเลยนะคะ เลื่อนลงมาดูค่ะ ไฟล์ซ้ำมีไหม ไม่มีแล้วนะคะ ถังขยะมีไหม ก็ไม่มีแล้วเช่นกันค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการคืนพื้นที่การใช้งานของโทรศัพท์มือถือของเราไม่ว่าจะเป็นค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการคืนพื้นที่การใช้งานของโทรศัพท์มือถือของเราไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในหน่วยความจำในเครื่องหรือว่าใน SD card ด้วยนั่นเองค่ะ ก็ต่อไปนี้เครื่องของเราก็จะไม่หน่วงแล้วก็ไม่ช้าอีกต่อไปแล้วนะคะ แล้วก็มีพื้นที่จัดเก็บเยอะมากๆด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าหลังจากเราเคลียร์ปัญหาเรื่องขยะไปแล้ว หรือว่าไฟล์ที่ซ้ำกันไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะ เราจะได้พื้นที่ในการใช้งานกลับมาเยอะมากๆเลยค่ะ พื้นที่จัดเก็บภายในก็ใช้ไปเพียงแค่ 75.54 กิกะไบต์จากพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้นะคะ ส่วน SD card ได้ขึ้นมาเยอะมากๆค่ะ ก่อนหน้าที่เราจะทำการลบข้อมูลไป มีตรงนี้มีถึง 48.75 เมกะไบต์ถูกไหมคะ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 16 พื้นที่ที่ใช้ไปเหลือเพียงแค่ 16.75 เมกะไบต์เท่านั้นเองค่ะ ได้คืนมาเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ เท่านี้เองค่ะ เรียบร้อยแล้วไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถจัดการปัญหาคืนพื้นที่ในการใช้โทรศัพท์มือถือของเราได้มากขึ้นนะคะ ส่วนถ้าหากว่าใครไม่ได้มีแอปไฟล์ส่วนตัวในเครื่อง หมายถึงแอปนี้นะคะ ถ้าไม่มีแอปนี้ในเครื่องนะ ก็ให้เราเข้าไปที่ Play Store ค่ะ คลิกเข้าไปที่ Play Store แล้วในช่องค้นหาตรงนี้พิมพ์คำว่าตัวจัดการไฟล์เพื่อค้นหาแอปนี้นะคะ ตัวจัดการไฟล์นะ ซึ่งไฟล์เคยพิมพ์ค้นเอาไว้แล้ว มันก็จะมีโชว์ให้อยู่ตรงนี้ค่ะ สามารถกดจากตรงนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่เคยค้นหาแอปพลิเคชันนี้ก็พิมพ์ไปได้เลยค่ะว่าตัวจัดการไฟล์นะคะ พิมพ์ไปให้ครบถ้วนเลย แบบนี้นะ แล้วก็กดค้นหาไปได้เลยค่ะ เมื่อพบแล้วก็สามารถกดติดตั้งได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้งานหลักการเดียวกับเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ ไม่ยากนะคะ